โปรโมชั่นดาวเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทแฮะบอกเลยว่าไม่มีที่ไหนแล้วนะคะ โปรถูกขนาดนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับหวานนะคะ จากมิตซูรุ่งเจริญสาขาพระรามสอง วันนี้หวานจะพามาชม xpender cross ปี สองพันยี่สิบสาม ของเรานะคะ เป็นตัวใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวมาเลยนะคะ มาดูกันนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาทนะคะ ถ้าเป็นสีขาวและสีเขียวด้านหลังหวานนี้จะเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาท และถ้าหลังคาดำเพิ่มอีก สองหมื่น บาทนะคะ วันนี้นะคะหวานจะพามาชมว่าหวานมีโปรโมชั่นอะไรบ้าง และแถมอะไรบ้างให้คุณลูกค้านะคะว่า xpender cross ของเรามีอะไรที่น่าชมหล่อดุดันขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวหวานพามาชมกันเลยนะคะ สำหรับโปรโมชั่นนะคะ หวานมีโปรโมชั่นดาวเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทแฮะบอกเลยว่าไม่มีที่ไหนแล้วนะคะ โปรถูกขนาดนี้มาดูกันเลยค่ะว่าได้อะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูที่ด้านหน้ากันเลยค่ะ มาดูที่ส่วนแรกนะคะ กระจังหน้าจะเป็นสีดำตัดกับสีตัวรถนะคะ จะเป็น อ่ากระจังหน้าที่ออกแบบมาใหม่นะคะ พร้อมกับโลโก้ xpender cross เป็นสีดำสีตัดกับสีตัวรถนะคะ ลูกค้าสามารถ request ได้จะมีสีแดง สีดำ สีเงินอยู่ที่ลูกค้าเลือกนะคะ ว่าจะเลือกเป็นสีไหนนะคะหวานจัดให้ได้หมดเลยนะคะ ตามคำขอของคุณลูกค้านะคะ ต่อมานะคะ ตัวไฟของเรานะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ เปิดปิดอัตโนมัตินะคะ ต่อมาในส่วนของล้อแม็กนะคะ ล้อแม็ก รุ่นนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม จะต่างจากตัว สองพันยี่สิบสอง คือลายล้อแม็กนะคะ และเป็นล้อขอบ สิบเจ็ด นะคะ แบบนี้ไปเลยนะคะ หล่อๆเท่ๆแบบนี้ไปเลยนะคะ ต่อมานะคะ หวานจะพามาดูในส่วนของท้ายรถนะคะว่ามีอะไรบ้างอ่าตัวนี้นะคะจะแถมเป็นเซ็นเซอร์สองจุดนะคะ แล้วก็จะมี กันชนตรงนี้นะคะ สีเงินตัดกับสีตัวรถ บอกเลยว่าสไตล์โฉบเฉี่ยวมากเลยนะคะ บอกเลยว่าสวยมากห้ามพลาดเลยนะคะ มาชมด้านในนะคะว่ามีอะไรบ้างอ่ามาดูด้านในกันเลยค่ะ ด้านในนะคะจะได้ถาดท้ายตั้งของแบบนี้ไปเลยนะคะ และเบาะด้านในนะคะ เราสามารถพับเรียบลงไปกับตัวรถได้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ พร้อมมีแอร์ตอนสองนะคะ สามารถปรับระดับได้นะคะ และมาดูด้านในกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง ค่ะ หวานจะพามาดูในส่วนด้านในของพวงมาลัยนะคะ ที่เป็นฟังก์ชันแบบใหม่และเป็นพวงมาลัยแบบใหม่นะคะ พร้อมกับหน้าจอแบบใหม่นะคะ นี่ค่ะ จะเป็นหน้าจอแบบใหม่ต่างจากตัวเดิมนะคะ พร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบใหม่นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจโปรดาวน์ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ของหวานนะคะลูกค้าสามารถโทรหาหวานได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด สาม สี่ สาม สี่ ศูนย์ หรือลูกค้าติดต่อ inbox เข้ามาในเพจได้เลยนะคะ วันนี้นะคะหวานขอจบการรีวิวเพียงแต่เท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ